มาดูคู่นี้หน่อยนะครับทุกคน สเปค NT16 ครับ แต่ว่า
ที่สอง
เขาไม่ได้ไปใส่สูบเดียวนะ อันนี้ทางเพชรบุรีครับอบต.โนะคู่นี้ เป็นวง32ครับ16
3 สี
32เขายิ่งหลอนอยู่32 16ใบครับกว้าง10คู่นี้ผลที่แล้วนะผมทำให้แกไปผิดนะครับ แกสั่ง32ผมขึ้นให้30ก็เลยทำให้ใหม่อันนี้คู่ใหม่วง32ครับ16ใบกว้าง10เอาไปใส่ NT 16แต่แกไม่ได้ turn เครื่องสูบเดียวนะแกเอาไป turn อะไรวะ
สามสูบ
เครื่อง3สูบเครื่อง3สูบทางเพชรบุรีนะครับนี่ หมุนไส้น้อง มาเช็คก่อนนี่เบี้ยวเปล่าเบี้ยวไปแล้วลักเบี้ยวหลบลม
มันทำยากอยู่32กลม
อันนี้ถูกต้องแน่นะพี่ ถ้าไม่ถูกผมไม่ทำให้แล้ว จะเลิกทำแล้วเนี่ย
น่าจะรออีกคราวนึงนะพี่
เราอีกเขา อ่ะถูกต้องครับอันนี้ถูกต้องเดี๋ยวแกใส่กันฟางด้วยนะครับเห็นแกบอกแกใส่กันฟางด้วย แล้วก็มีหลายคนนะครับเวลาเขาพี่เขาต้องโทรมาถามผมเนี่ยว่าใช้ใบกี่มิลนะครับ ใบที่ใช้เนี่ย6มิลนะครับที่ผมใช้เนี่ย6มิลแล้วก็ตัวค้ำนี่ก็
6 มิล
6มิลเท่ากันนะครับตัวค้ำเนี่ย6มิล แล้ววงตัวนี้นะครับอุ้ยร้อนอยู่วะ <laughs> วงตัวนี้นะครับวงที่ใช้ม้วนวงเนี่ยมันเป็นเหล็กผมใช้เหล็กเขาเรียกเหล็กวะเหล็กเผาขาวนะครับทุกคน
ขาว
เหล็กเผาขาวม้วนไปนะครับ นี่แหละที่เวลาเขาถามมาว่าใบหนากี่มิลส่วนมากผมจะทำใบ6มิลมาให้นะครับมันก็จะใช้งานนานหน่อยนะครับใบมันไม่ค่อยหมด
ยืดอายุ
แต่ถ้าเจอดินทรายนี่ก็ให้ใบหนาขนาดไหนก็ไม่ค่อยเหลือนะครับ มันก็
มีพี่ท่านหนึ่งนะเขาทักมาหาผมพี่เอเขาอยากได้ใบ9 มิลนะ
ถามว่าใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้นะครับแต่เครื่องมันจะหนักเครื่องหรือเปล่า
ได้ แต่มันหนัก มันจะเครื่องมันจะไปไม่ไหว
เครื่องมันจะไปไม่ไหวหนักเกินนะครับอันนี้มันตั้งอันนี้11มันตั้ง11นะครับทุกคนตั้ง11แล้วก็จะตัด ใบทิ้งแล้วก็จะ
ไปเครื่อง
ดามตัวนี้ไปให้นะครับดามค้ำนี่มาให้อันนี้ ก็จะใช้เฟเหล็ก ขาวๆม้วนวงไปให้นะครับ นี่ ส่วนเหล็กหน้าแปลนนะครับตัวนี้ก็หนา9มิลนะครับเหล็กหน้าแปลนตัวนี้เป็นหน้าแปลนเหลี่ยมนะครับแต่ ส่วนมากจะทำเป็นหน้าแปลนเหลี่ยมไปให้นะครับหน้าแปลนผมว่ามันจะเชื่อมเวลาเชื่อมมันจะอมได้เยอะหน่อย แต่ถ้าเป็นหน้าแปลนกลมก็ต้องใหญ่หน่อยนะ ใช่ไหมเอ็ก ถ้าหน้าแปลนกลมมันต้องใหญ่หน่อยเนาะ
หน้าแปลนกลมต้อง 9 นิ้ว
มันต้อง9นิ้วแต่ว่าถ้าหน้าแปลนเหลี่ยมเนี่ยเหมือนมันจะเชื่อม
มันจะเชื่อมได้เนื้อได้ดีกว่า
เนื้อที่เราเชื่อม มันได้เนื้อได้ดีกว่านะครับ
เพราะมันเข้าเหลี่ยมมันพอดี
มันจะเข้าตามมุมมันพอดี
ถ้าพูดถึงว่าหน้าแปลนกลมอ่ะมันเล็กเกินไงมันกลมมามันจะเล็กกว่านี้หน่อย
ใช่นะแปลนกลมอ่ะ มันก็เชื่อมได้แต่ว่ามันต้องให้หน้าแปลนขึ้นเป็นใหญ่หน่อยนะ
มันใหญ่ประมาณสัก9 นิ้วอ่ะ
นั่นแหละมันจะได้อม อันนี้เข้าไป
ผมได้ลึก
อมได้ลึก แล้วก็มีคู่นี้ คู่ไหนวะ วง32เหมือนกันนี่คู่นี้ แต่เขาเอา เป็นใบ5นะครับแล้วก็ กว้าง5อันนี้ไป อุทัยยื่นหน้าแปลน3นิ้วนะครับไปอุทัยคู่นี้ไปเพชรบุรี คู่นี้ เมื่อกี้เกือบลืมครับคู่นี้เป็น ไปอยุธยานะครับแล้วก็อีกคู่บนของใครวะเอ็กไปไหนวะ
ของผมนี่แหละ
ไปไหน
สกลนคร
สกลนคร
ใบกว้าง5เว้า
ใบกว้าง5เว้าไหนว่าดูใบดิ
อยู่บนรถ
มันเป็นยังไงวะไปเอามาดูดิ นะเดี๋ยวแล้วก็ จอบวง30โอ้ไปไหนไม่รู้ผมก็จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็ดู
รอเด32ไปเชียงราย
อันนี้เราเดฟ32ไปเชียงรายนะครับนี่ โอ้จำผิดจำถูกเนี่ยแหละเวลามันหลายๆคู่มันจะจำผิดก็จดไว้นะแต่ก็หลอนอีกอะ สกีอันนี้กำลังขึ้นอยู่ครับ กี่ตัวบิว4 7ตัว7ตัว แล้วก็ยังเหลือแหนบนี่นะแหนบที่ผมใช้ทำสกีก็นี่นะแหนบใหม่นะครับนี่มีมก.ด้วยมาตรฐานอุตสาหกรรม มาเดี๋ยวดูใบกว้าง5เว้านะครับเขาเว้ามายังไง นี่ อันนี้ใบ5กว้าง6เหรอหรือใบ5กว้าง5
รอเดฟอ่ะ
กว้าง6นะ
ใบห้าเอ้ยใบหกกว้างห้า
ใบ6กว้าง5ดิเนี่ยใบ6กว้าง5แต่เขาเว้ามางี้นะครับทุกคนนี่ น่าจะเลี้ยวเบาเขาบอกว่ามันเลี้ยวเบานะ ไม่รู้ก็ยังไม่เคยลองนะครับ แต่มีพี่ทาง ถ้าผมจับจำไม่ผิดนะพี่ทางโขทัยนะครับ เขาบอกเขาเอาไปเว้ามาเขาสั่งไปใบเต็มอย่างนี้แหละนะครับใบเต็ม อันนี้แกบอกเลี้ยวหนักแต่พอแกเขาไปเอาแก๊สเว้าในเงี้ยเขาบอกเลี้ยวเบาขึ้นเยอะ นะครับ น่าจะมีส่วนหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะครับน่าจะแต่ว่า ถ้าเขาลองมาแล้วมันน่าจะมีส่วนเนาะ
ก็น้ำผ่านได้ มันไม่
น่าจะลองดูเนี่ยน่าจะลองดู นะครับ
เดี๋ยวพี่เขาจะส่งคลิปให้ดู
เดี๋ยวรอเขาส่งคลิปมาให้ดูใบ5ใบ6กว้าง 5 เว้า
ใบหกกว้างห้าว้าว
นี่นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ